สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม Bird Simple Style นะครับ ก็ตามที่ผมได้รับปากไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าคุณปู่บัดดี้ไปติดตั้งแอร์บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มาชมกันครับผมต้นนะครับ เราก็ รื้อ ออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว ที่นอนหรืออุปกรณ์ด้านในของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆทำวันละนิดนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผม มาดูในส่วนของแอร์นะครับ แอร์ที่ผมจะใช้ติดตั้งใน Camper Van ของเรานะครับ เจ้าบัดดี้เรานะครับ แอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นในส่วนของ Mitsubishi Electric นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ใช้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปัจจุบันเลยที่เราเพิ่งซื้อมา อันนี้จะเป็นในส่วนของคอยเย็นนะครับ แล้วก็จะมีท่อ ทองแดงให้เรามานะครับ แล้วก็จะมี อันนั้นเราเรียกว่าคอยร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งกัน ในรถเรานะครับ ก็เราจะติดตั้งกันตรงนี้เลย ด้านหน้าเราเลย คอยร้อนผมจะวางแบบนี้เลย ส่วนคอยเย็นก็เดี๋ยวจะตั้งบนนี้เลย อ่าฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ทำแล้วนะครับ หน้าตามจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คอยร้อนเรียบร้อย เดินท่อนะครับ เดินท่อทองแดง แล้วก็คอนเน็กกับคอยเย็นนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ที่เราติดตั้ง ด้านหลังของคอยเย็น ส่วนคอยร้อนแล้วก็วางมันตรงกลางเลย เพราะว่าเรามีแผ่นไม้ที่จะสไลด์ออกมาใต้นี้แผ่นหนึ่งเราก็เลยเลือกวางกลาง แต่ถ้าเพื่อนๆจะวางก็เลือกเอานะครับ ว่าจะชิดด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็จะได้มีพื้นที่ใช้อีกด้านหนึ่งนะครับ เวลาเอา ของที่เป็น พวกจักรยานหรือพวกอะไรขึ้นก็จะขึ้นได้อย่างนี้มันน่าจะเสียพื้นที่นะครับ แต่ผมเลือกวางตรงกลาง เพราะผมมีแผ่นไม้กระดานที่จะดึงออกมาจากในรถนะครับ ออกมาแล้วก็นั่งเล่นบริเวณโซนนี้ ก็เดี๋ยวต่อไป ก็จะไปทำในส่วนของกั้นห้องนะครับ เป็นไม้ ไม้เราก็จะกั้นตามแนวเลยนะครับ แนวท่อ กั้นแนวนี้เลย ตามขอบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเต็ม ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ปล่อยให้มันเป็นโล่งๆนะครับ ตรงนี้โล่ง แล้วเราก็จะ ให้ช่างปีเนียมนะครับ เขาเดิน ทำเป็นบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ติดมุ้งลวดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูตอนเสร็จนะครับ น่าจะมองภาพออกนะครับ มาดูด้านด้านในรถบ้างนะครับ มองจากในรถ นะครับ ในส่วนของ อ่าตัว คอยเย็นที่เราติดตั้งนะครับ เราต้องการให้มันสูงที่สุดนะครับ เพื่อให้มันมีพื้นที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็เวลาผมขับผมมองกระจกหลังเนี่ย อ่า มันก็จะได้เห็นนะครับ ตัวคอยเย็นจะได้ไม่ต้องมาขวางนะครับ ก็ ห่างไม่กี่เซนนะครับ ชิดมาก แขวนแอร์นี่แทบจะ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันชิด จากตัวหลังคาแล้ว โดยรวมส่วนตัวผมว่าจุดนี้แหละเหมาะสมสุดแล้ว ถ้าเราจะแขวน ในลักษณะของ ด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาคอยล์ร้อนวางนะครับ ก็หลังจากที่เราไปรับในส่วนของตัวอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ เราก็แวะมาดู ในส่วนของงานที่เราจะกั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่างไม้นะครับ เอ่อช่างช่างไม้นี่คือรับทำงานไม้นะครับ Camper_van นะครับ รถตู้เราเราอยากทำแบบไหนนะครับ ลองมาคุยลองมาปรึกษาได้นะครับ จุดที่นี่นะครับจะเป็นในส่วนของร้านขายพาเลทนะครับ ก็จะมีทั้งพาเลท พลาสติกพาเลทไม้พาเลทต่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูที่นี่ได้นะครับ ที่นี่พาเลทสามศูนย์สี่นะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับ ไทยการเมนต์นะครับสามศูนย์สี่ เบื้องต้นก็เดี๋ยวเราจะขึ้นโครงแบบนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะขึ้นโครงก่อน อ่าตอนนี้ก็ขึ้นโครงแล้ว แล้วก็ยกในส่วนของบานเลื่อนไปใส่แล้ว เบื้องต้นก็ขึ้นนั่งดูบนหลังรถนะครับ เอ้ยขึ้นนั่งดูบนที่คนขับนะครับ ก็ อ่ามองเห็นด้านหลังนะครับ ก็พื้นที่เราที่จะมองกระจกหลังก็อยู่ประมาณนี้ ช่างนะครับ ก็ทำการ กั้นนะครับ ในส่วนของห้องด้านหลังนะครับ ที่เราได้บอกคร่าวๆไว้นะครับ ตอนนี้ก็ตีไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่างก็ทำงานต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ได้มาพูดคุยพูดเล่นกับช่างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ไปกวนเขานะครับ มาดูหลังจากที่เรา แก้นะครับ หลังจากที่เรารื้อตอนแรกที่เรากั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กั้นตรงนี้ เราเปลี่ยนแผนอีกแล้วนะครับ ก็ทำไป แก้ไปนะครับ ตามที่เราชอบ ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆดูก็คือจะ ขึ้นโครงแล้วก็จะกั้นด้านในเสร็จแล้วด้านนอกนะครับ แล้วก็มีปลั๊กข้างบนไว้เสียบใช้ โอเค เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวปิดแล้วก็วางระบบไฟ ใส่ ตรงผนังแล้วก็ปิดท่อแอร์นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับผม มาดูระบบไฟนะครับ หลังจากที่ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดินเราก็เดินจากตัว power plug นะครับ นี่ก็เป็นตัวเมียนะ เราก็ลากสายมาเสียบเอานะครับ ในกรณีที่เราใช้ไฟจากสถานที่ที่เขามีไฟนะครับ เราก็ลากมาเสียบได้เลย ก็ต่อเข้าหัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวสีดำนี้นะครับ แล้วก็ออกจากตูดมาก็มาเข้าหัวเบรกเกอร์ของแอร์นะครับ แอร์ผมใช้ตัวนี้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เอ่ออยู่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ออกจากตูดเบรกเกอร์นะครับ ก็มาใช้ที่แอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนเบรกเกอร์ตัวนี้ออกจากตูดผมก็เอามาต่อที่ อ่าปลั๊กตัวนี้ไว้ใช้ในรถนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปใช้ในรถนะครับ ระบบไฟก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาใช้กับแอร์ครับผม ตัวนี้ก็เป็นแผ่นไม้ที่ผมบอกแต่แรกนะครับทำไมผมถึงเลือกวางอ่า วางตรงกลางนะครับ ก็คือ ผมจะมีแผ่นไม้ สำหรับสไลด์ออกมานั่งกินนะครับ อารมณ์เหมือนเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ เราอยากจะนั่งชิลๆอย่างเงี้ย เราก็ดึงออกมาเก้าอี้นั่งนะครับ ผมก็เลยเลือกวางตรงกลาง ไม่วางข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ส่วนระบบไฟตอนนี้ผมเสียบปลั๊กอยู่นะครับ ก็ต่อไฟปลั๊กนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เปิดจากใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมผ่านอินเวอร์เตอร์ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ผมใช้ผมจะใช้อยู่สองระบบนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็สไลด์เก็บได้ ตามความต้องการของเราจะใช้ก็ดึงมันออกมานะครับ ต่อด้านในรถนะครับ ด้านในรถก็จะเป็นคอยล์เย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมทแอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า on เลย ก็ตอนนี้ก็ on เรียบร้อยนะครับ มันจะดู อันนี้คือมันทำงานแล้วนะครับ มันเงียบ แอร์เราเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมพากลับมาดูด้านหลังนะครับ มาดูคอยล์ร้อนพัดลม พัดลมทำงานแล้วนะครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่าใบพัดหมุนแล้วนะครับ แอร์ค่อนข้างเงียบนะครับ ผมลองนอนดูแล้ว ไม่ดังนะครับ อารมณ์ประมาณนี้กลางคืนหนาวมาก ตอนนี้ผมเซตไว้เท่าไหร่ เซตไว้ยี่สิบหกองศานะครับ ครับ ส่วนตัวผมโอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ จะติดเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจดูอีกทีนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ฝากเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ ว่าเพื่อนๆจะติด อ่า สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือแอร์แบบไหนนะครับ ก็ลองเลือกดู แต่เบื้องต้นผมเลือกที่จะติดตัวแอร์บ้านนะครับ อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำในส่วนของตัวตัวลาย drain นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เจาะรถเลยก็ได้ ให้มันทะลุลงไปมันจะ drain ด้านล่าง แต่ผมไม่ได้เจาะนะครับ ผมต่อ drain แบบนี้ ถ้าถึงเวลาผมก็วางสายแล้วก็เก็บสายเอานะครับ โอเคครับ สุดท้ายผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ